ตอนนี้ก็ มาดูแลชะอมนะครับ ซึ่งมันต้องรดน้ำ แล้วก็ตอนนี้ผมก็พยายามที่จะทำให้มันเป็น อินทรีย์ล้วนๆนั่นก็คือจะใช้ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก แล้วก็จุลินทรีย์ในการดูแล นะครับก็พยายามจะไม่ให้มีพวกปุ๋ยเคมีอะไรแต่บอกตรงมันยาก ตรงที่ว่าพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย แบบไม่รู้ของใครของใครเนี่ยเป็นร้อยๆไร่เนี่ย เขาใช้ปุ๋ยเคมียาฆ่าหญ้ากันหมด แล้วสุดท้ายมันก็ลงไปในแหล่งน้ำกันหมดเนี่ยทั่วไปเลย แต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องพยายามลดให้มันได้มากที่สุดนะครับหรือ ไอแปลงไหนที่มันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะของที่บ้านเนี่ยนะฮะก็จะไม่ให้มีพวกนี้มากแล้วก็จะพยายามทำ barrier หรือกันชนให้มันเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็น พวกต้นไผ่ต้นอะไรเงี้ย หรือพวกหญ้าที่เป็นพวกเนเปียนะครับให้รากเนี่ยมันซับไอ้พวกนี้ออกไปมันใช้เวลาตั้ง5 ปีนะครับกว่าที่จะล้างสารเคมีออกไปจากพื้นที่ของใครได้ใครที่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับแล้วก็ใช้พวก ไอ้ปุ๋ยเคมีเนี่ยผมบอกเลยว่า ช่วงแรกอาจจะคุ้มแต่ระยะยาวมันไม่ work หรอกนะตอนนี้ก็จะปรับต้องพยายามปรับไปเรื่อยๆสำหรับชะอมตรงนี้เนี่ย ไม่มียาฆ่าแมลงนะครับไม่มียาฆ่าแมลงใช้ เกษตรอินทรีย์ในการดูแลในการปรับเปลี่ยนนะครับต้องค่อยๆทำไปตรงนั้นก็มีมัมเมอรี่ด้วยตอนนี้ประเด็นคือว่าผมไม่เคยใช้ไอ้เครื่องนี้ มันก็คือเครื่อง สูบน้ำนี่แหละนะ บอกว่า ให้ใส่ ไอ้ตรงนี้ใส่น้ำมันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่นะเอ้ยมีน้ำมันเต็มเปี่ยมต้องเติม นะเราจะลองสตาร์ทดู ติดไม่ติดเดี๋ยวรู้กัน one two three four เฮ้ยมันต้องดึงอะไรก่อนไหมเนี่ย
นั่นแหละดึงเลย แรงแรง
เอาละมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราต้อง ที่ เจ็บมือ เดี๋ยวนะครับอ่าน คู่มือ ก่อนใช้ตรวจสอบใส่น้ำมันเครื่องที่ระบุไว้เรียบร้อย โปรดดูเครื่องมือ ใช้หัวเทียนมีแค่นี้นี่หว่า แค่นี้น้ำมันมาทางไหน มันต้องน้ำมันมาทางนี้ดิเข้าเครื่องเนาะ
อืม
นี่น้ำมันนี้ติดไว้เปิด มือแทบแหก มือแทบแหก ไม่ได้เปิดสวิตช์แค่นี้เอง นี่ฮะ คืออย่างนี้ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆวิธีการสตาร์ทรุ่นนี้นะมันอย่างนี้นะ เปิดน้ำมันมานี่นะครับทางด้านนี้นะลูกหูลูกศรไปที่ถังน้ำมัน นะครับแล้วก็อันนี้ก็ปกตินะครับไม่ได้ทำอะไรนี่สวิตช์นี่ครับกดลงไปอย่างนี้กดลงไปนี่อ่ะเห็นไหม ดูนี่นะอันนี้มันขึ้นอย่างนี้นะกดลงไปครับหนึ่งที นะครับแล้วก็ นี่
โอ้โอ้
เชือกนะฮะดู1 2 3อ้าวงานเข้าแล้วฮะ
ทำไมไม่ โอเค <laughs> Well done.
เดี๋ยวเราไป
เรานี่
ทบทวนอีกทีนะฮะ การสตาร์ทเครื่องเก่าๆแบบนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรอีกทีหนึ่ง ให้ดูนี่ครับ ลูกศรนะฮะต้องขึ้นแบบนี้นะลูกศรเนี้ยนี่คือเปิด อันนี้คือปิดนะเมื่อกี้ไปปิด ต้องเปิดอย่างนี้นี่นะฮะ แล้วก็สวิตช์เนี่ยตอนนี้มันปิดอยู่นะฮะ ดึงโช้คก่อน นะดึงโช้ค นะครับแล้วก็เปิดงัดขึ้นหนึ่งที แล้วก็เนี่ยฮะดึงแค่นี้ ทำไมโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย งานเข้าอ่ะ งานเข้าอ่ะ งานเข้าอ่ะ